สวัสดีค่ะน้าส้มนะคะ วันนี้น้าส้มจะมาสอนทำบัวนะคะ ตอนแรกเราจะสอนกันทำ ก้านบัวก่อนนะคะ แล้วก็ไส้บัวนะคะ เราทำเองเราไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้ก้านนี่ค่ะ สีขาวนี่นะคะทำเป็นก้านบัวก่อนนะคะ เป็นบัวแบบนี้นะคะแต่บัวแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าบัวนี้ยังไม่แห้งนะคะ อย่างนี้บัวนี้นะคะ บัวนี้เลยนะคะ ทำเป็นบัวนี้ใบก็ยังไม่ได้แห้งเลยนี่ค่ะ ใบยังไม่ได้แห้งเลยนะคะ เราจะสอนทำบัวนี้ใส่ในแจกันต้องรอให้เขาแห้งนะคะ เพราะเขายังไม่แห้งค่ะ เพราะว่าเดี๋ยว ไม่แห้งแล้วมันจะหักนะคะ ก็เลยต้องตั้งพิงไว้ก่อนนะคะ เราอันดับแรกเรามาสอนทำ ก้านบัวนะคะ ก้านบัวแล้วก็ไส้บัวนะคะ มาทำเลยนะคะ อันนี้เราทำไส้นี้ก่อนนะคะ เราก็เอาสีขาวนะคะ เอาสีขาวนะคะ มาทำเป็นไส้บัวนะคะ อันนี้เราทำได้แล้วนะคะ เราก็จะเอานี่นะคะทำเป็นไส้บัวนะคะ สีขาวนะคะ เราทำเป็นก้านแบบนี้ก่อนนะคะ ก้านนี้นะคะ ก้านนี้ แล้วเราเดี๋ยวใช้สีเหลืองเป็นก้านนี้นะคะ ก้านนี้นะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวค่อยใช้นี่ค่ะ เวลาปั้นนะคะ ปั้นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ปั้นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้แห้งเนี่ยให้แห้งสักพักหนึ่งนะคะ เพราะถึงจะติดสีเหลืองได้นะคะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ แล้วเราก็ใช้สีเหลืองนะคะ สีเหลืองนะคะ สีเหลืองทำนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เอาสีเหลืองอย่าให้โดนลมนะคะ ใช้น้ำมันมะกอกนะ ทามือด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ทามือแล้ว มือเราจะหยาบนะคะ นี่ยังไม่แห้งดีนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เอาสีเหลืองนี่ค่ะ ใส่ไปในนี้เลยนะคะ ใส่ไปแล้วก็ ม้วนแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาสีเหลืองนะคะพันตรงหัวนะคะ ตรงหัวเราจะทำไส้เขานะคะ ไส้บัวทำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะน้องหมานะคะสองตัวเสร็จแล้วนะคะ สวัสดีครับ ผมชื่อมันโถกับ น้องตาลดำ น้องน้ำตาลนะคะ ผสมนะคะ นี่นะคะ นี่ สองตัวนะคะ มาดูการทำบัว นะคะ อันนี้เราก็พันนี่ไปอีกนะคะ พันไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ได้แบบนี้ ทีนี้เราจะทำไอ้นี่ เราจะทำก้านบัวนะคะ ก้านบัวนี่เราก็ใช้สีฟ้า สีนี้นะคะ สีเขียวนะคะ ที่ผสมดินมาใหม่นะคะ สีเขียวนะคะ เอามาทำก้านบัว ทำก้านบัวนั้นเราก็เอาดินออกมาประมาณนึงนะคะ แล้วเราก็จะไล่ไปนะคะ นี่นะคะ แล้วก็บีบก่อนนะคะ บีบก่อน แล้วเรานี่เอาลวดนี่แทงไปแบบนี้นะคะ แทงไปเลยนะคะ แล้วก็ไล่ลงมานะคะ ไล่ลงมาเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะส้มนะคะ จะมีคลิปดีๆ มานำเสนอให้พี่น้องทุกท่านได้รับชมนะคะ นี่นะคะไล่ลงมาแบบนี้นะคะ ไม่พอเราก็เพิ่มจำนวนดินนะคะ ดินทำก้านบัวนะคะ ดินทำก้านบัว นี่นะคะ สอนวิธีทำเลยค่ะ ไล่ลงมานะคะ วันนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้ก็จะเสร็จก็ทำเป็นกระถางให้ดูเลยนะคะ เพราะว่า เขายังไม่เสร็จไม่แห้งง่ายมันก็ดูยังไม่ได้นะคะ ต้องรอให้เขาแห้งเพราะใบบัวนี่ จะแห้งยากมากเลย เวลาเราทำใบบัวนะคะ ใบบัวนะคะ เราต้องห้อยแบบนี้นะคะ หาที่ห้อยนะคะ เพราะไม่งั้นนะคะ ใบบัวจะหล่นหายต้องทำแบบนี้ทั้งก้านบัวให้เขาแห้งเนี่ยค่ะ นี่เขายังไม่ได้แห้งดีเลย นะคะ ยังไม่แห้งดีเลยนะคะ เพิ่งจะทำประมาณสัก20 นาทีนี้นะคะ เพราะว่าจะทำมีตัวอย่างให้ดูนะคะ คือว่าเราจะได้ ดูได้ง่ายๆนะคะ อันนี้เราก็ทำก้านเขานะคะ ทำก้านนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ไปแบบนี้นะคะ หมุนแบบนี้นะคะ ไม่มีพื้นแล้วก็ใช้มือแบบนี้หมุนก็ได้นะคะ อันนี้สอนความรวดเร็วนะคะ หมุนไปลักษณะตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็ใช้นะคะ เหล็กนะคะ เหล็กเจาะนะให้เป็นก้านนะคะ เป็นก้านแบบนี้เลยนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เหมือนกับก้านบัวนะคะ ก้านบัวลักษณะนี้นะคะ ที่เสร็จแล้วเนี่ย อันนี้คือก้านบัวที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เจาะลักษณะนี้นะคะ เจาะไปเจาะไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า ก้านบัวเขาจะไม่เรียบนะคะ จะไม่ได้เรียบเลยนะคะ อันนี้นะคะ นี่สอนวิธีทำก่อนนะคะ นี่เราเจาะหมดก้านแล้วใช่ไหมคะอันนี้ทำตัวอย่างเจาะหมดก้านแล้วนะเราก็ผึ่งไว้ให้แห้งแล้วเอาตัวที่ทำเนี่ยเสร็จตัวนี้นะคะ มาให้เพื่อนทำดูนะคะ เราก็ตัดนี่ค่ะ เราก็ตัดนี่นะคะ เป็นวัสดุเหลือใช้คือโฟมนะคะเพราะถ้าเราใช้ดินมากดินมันจะเปลืองดินเราก็เลยใช้ลักษณะว่าใช้ตัดเลยนะคะ ตัดเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ตัดแบบนี้นะคะ ตัดให้เป็นกลมๆนะคะ เป็นกลมๆนะคะ นี่ตัดเป็นทำต้องใจเย็นมากค่ะเวลางานฝีมือมันจะไม่ได้เสร็จเลยตอนนี้นะคะ นี่นะคะตัดเป็นกลมๆแบบนี้นะคะนี่นะคะเป็นกลมๆแล้วเราก็ใช้ดินสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนะคะ ดินสีเหลืองนี่ค่ะคือดินตรงนี้ทำเป็นไส้ข้างในเขานะคะ ทำเป็นไส้นะคะ นี่ทำเป็นแบบนี้เลยค่ะนี่ค่ะใช้นี่คลึงเลยนะคะ คลึงลักษณะนี้นะคะ คลึงไปลักษณะตรงนี้เลย นะคะ คลึงไปนะคะ นี่นะคะลักษณะตรงนี้เป็นดิน นี่ค่ะ แล้วเราเอาลักษณะตรงนี้นะคะ มาปิดนี่ค่ะมาปิดตรงไส้นี้นะคะ มาปิดทำไส้นะคะ มาปิดให้กลมๆนะคะ นี่ ทำเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะยังไม่เสร็จ แล้วก็เพิ่มไส้อีกเพราะว่า จะไม่พอนะคะ รอบนี้จะไม่พอนะคะก็เลยใช้มือแล้วกัน ไม่งั้นก็ไอ้นี่นะคะ วันนี้สอนทำก้านบัวกับไส้บัวก่อนนะคะพรุ่งนี้ก็จะทำเป็นใบนะคะจะสอนทำใบ นี่นะคะเราใช้นิ้วตรงนี้นะคะคลึงแบบนี้เลยเนี่ย แบบนี้นะคะ นี่นะคะ ปุ๊บแบบนี้เลยครับ แล้วก็คุมไปอีกนะคะให้ก้านเขาติดคลึงไปถึงตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราใช้อุปกรณ์นะคะ อันนี้ไส้เขาจะใหญ่หน่อย ถ้าอยากได้ไส้เล็กก็ เอาโฟถ้าคนบางคนก็ทำดินไปเลยมันเราประหยัดค่าใช้จ่ายเราก็เอาโฟมยัดไส้เอาไว้ นะคะ ประหยัดการทำเพิ่มอีกนิดนึงเดี๋ยวสอนวิธีการทำ ไส้บัวนะคะ เพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็ใช้คลึง ใช้ขึงนะคะ นี่ค่ะ นี่ติดตรงก้นนี่อีกนะคะติดไปเลย แล้วก็ ติดไปเลยนะคะติดไปเลย แล้วเราก็ใช้เจาะ ตรงกลางให้เห็นนะคะ เจาะกลางนี้ เจาะไปเลยค่ะเพราะว่าเราจะยัดก้านบัวลงไปนะคะ เจาะ เอาก้านบัวที่แห้งแล้วนะคะ ที่เราตากแข็งแล้วนี่ค่ะแล้วก็จุ่มไปในกาวนี้ นะคะ เพราะเราไม่มีอุปกรณ์อะไรเราก็ทำแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งเนี่ยค่ะทำแบบง่ายๆไม่ต้องไปเสียค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วก็เป็นไส้บัวแบบนี้นะคะเป็นรูปบัวก่อนบัวนี้ จะใหญ่หน่อย นี่ค่ะเดี๋ยวกาวมาใกล้ๆเนี่ย แล้วเราก็ติดไส้บัวนะคะ ไส้บัวติดลักษณะนี้นะคะ เนี่ยทาตรงนี้ไปนะคะ ถ้าเป็นที่อื่นนะคะเขาจะมีไส้บัวขายทีนี้เราก็ประหยัดพอเรามีดีแล้วเราก็ทำเองสิ เราไปซื้อทำไมแบบประหยัดตังค์ ทำเองนะคะติดแบบนี้นะคะไส้บัว นี่นะคะ ต้องเอากาวแน่นๆหน่อยนะคะไส้บัว ติดไปแบบนี้นะคะลักษณะติดแบบนี้เลย ติดไปแบบนี้นะคะ ไส้บัวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นไส้บัว เราต้องทำกลมๆนี้ก่อนนะคะ ทำกลมๆก่อนนะคะอย่าให้ติดอะไรก็แล้วแต่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะไส้บัว เราติดไปเรื่อยๆนะคะ ติดแบบนี้เลยนะคะ ติดลงไป ติดลงไปแบบนี้ นี่ติดไปเรื่อยๆให้เขาเต็มตรงฐานนี้ให้เขาเต็มหมดตรงนี้นะคะให้เต็มตรงนี้หมดเลยเนี่ยแล้วก็ทานี่รอบๆนี้นะคะ รอบนี้เลยนะคะ แล้วก็ติดตรงนี้นะคะเห็นไหมคะ มือผสมสีนะคะจะออกดำหน่อยนะคะ เพราะว่าต้องไปผสมสีมานะคะสีแดงสีดำผสมให้เป็นแบบ เป็นสีนะคะ สักพักก็จะล้างออกนะคะ นี่นะคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะบัว นะคะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทำไปแบบนี้นะคะแล้วก็อย่างสมมุติเสร็จข้างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเวลาทำตรงกลางนะคะใส่ไอ้นี่เจาะลงไปนะคะเจาะไปบุ๋มๆแบบนี้นะคะ นะคะให้เป็นรูปทรงนะคะไส้ของบัวนะคะใช้ปากกานี่แหละค่ะ อันนี้คือเทคนิคนะคะ นี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเห็นไหมคะพอเสร็จแล้วก็เป็นลักษณะนี้ มันก็จะเป็นไส้บัวแบบนี้นะคะ ไส้บัวนะคะ เป็นบัวนี้เลย บัวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะบัว นี่ไส้นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นบัวไหมคะไส้อยู่ข้างในเขาจะออกลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือบัวนะคะ นี่ค่ะ บัวแล้วก็ไส้ทำนี้นะส้มก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะพรุ่งนี้ก็จะทำบัวต่อนะคะให้เสร็จนะคะให้เสร็จเลยนะคะนี่ค่ะไส้บัว มันยังไม่แห้งนะคะต้องให้เขาแห้งก่อนเลยค่ะ อันนี้คือใบบัวนะคะ ใบบัว ใบบัวนี่นะถ้าตรงนี้เขาแห้งแล้วก็จะไม่หลุดเราพยายามอันนี้นะคะทำงอนะคะ ให้เขาบุ๋มบุ๋มเหมือนธรรมชาติเป็นใบบัว ใบของบัวนะคะ ก็จะออกลักษณะนี่ยังไม่แห้งดีนะคะจะไปเป็นใบบัวลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้กลัวเขาหลุดมากเลยเพราะเขายังไม่แห้ง อันนี้ค่ะที่เป็นจากการใส่ นี่นะคะเป็นบัวแล้วนี่ก็เป็นใบบัว เป็นใบบัวนะคะ ใบบัวเราจะใส่แบบนี้เข้าไปแล้วพรุ่งนี้ก็เสร็จแล้ว เพราะต้องรอให้เขาแห้งนะคะ อันนี้ค่ะใส่ให้ดูก่อนนี่ค่ะ ดอกบัวนะคะ นี่ค่ะดอกบัว นี่นะคะ ดอกบัวนะคะ ค่ะ ส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยในชีวิตนะคะ เอาน้องหมาสองตัวนะคะขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ มันโถนะคะกับน้องน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะนี่นะคะ ค่ะ น้าส้มขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษานะคะพระคุ้มครองค่ะสาธุนะคะ